สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนจ้า พบกับช่องแม่น้องเท็นคือเก่า วังเวียงอินเตอร์ อินเตอร์หยังหนู
วังเวียงอินเตอร์ปาร์ค
อินเตอร์ปาร์ค ห่วย บ่แม่นฝรั่งเด้อเฮ้ย ออกลมนี่
มันมีรอ เห็นไหม
รัดปรัส พู้นน่ะ หลานชายเฮาเต็มที่ พี่น้องเอ้ย เผื่อเมือในซุมเฮานี่ ย่านงัวเบิดคอกหนึ่ง พอดีค่ะ บ่มีงัวซะเนาะลอย คือว่าแบตเบิด วังเวียงอินเตอร์ปรัส สั้น เฮ้ย หลังจากขึ้นจากอาบน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มีเสื้อชูชีพอีกบ่ นี่ไง นี่พี่น้อง วังเวียงอินเตอร์ปรัส พุ้นน่ะ ใส่ลมอีกได้ รอเรือ รอเรือ พี่น้องเอ้ย โห คุ้มเป็นคุ้มมื้อนี้นะ ค่ารถกะเหมามา 800,000 บ่หาม พี่น้องเหมาไอ้ตุกๆ มาน่ะ 800,000 800,000 กีบพี่น้องจ๋า มื้อเช้าก็ไปปีนภูปีนผามาแล้วเฮา วังกี้ก็อาบน้ำขึ้นมาแล้ว ต่อ บ่อนที่ 3 มื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าซุมเฮานี่ก็คุ้มหลายเติบเด้ เหมามามัน 800,000 เนาะ อ๋อ มาหนูมา เทพ ผักขะเมกบ่นะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เขาเจ้าเปิดแล้วเนาะ ส่วนมากก็อันคนอันพี่น้องชาวไทยก็มาหลายเลย ปะการังเหรอ
อุ้ย มันบ่แม่น
บ่แม่น บ่แม่น ก็ขอบใจอันไกด์นำเที่ยวคนสวยเฮาเนาะ มาวังเวียงก็มีไกด์นำเที่ยวคนสวย หลวงพระบางก็มีไกด์นำเที่ยวคนสวย แล้วก็เวียงจันทน์ก็มีอันไกด์นำเที่ยวคนหล่อ น้องชายเนาะ น้องฮักซุมเฮา น้องฮัก น้องฮัก
เราก็จะไปหาอะไรกินกันก่อน
จ้า ไม่ไหวแล้ว
คือวันนี้สังเกตเท้าไหมครับ สังเกตไหม
สังเกตค่ะ
สังเกตเท้าคือไม่ได้ใส่รองเท้า
เพราะว่ามันซุมเฮาใส่ผ้าใบมาพี่น้อง แล้วบัดนี้เฮาเปียกอาบน้ำเนาะ ลงเล่นน้ำกัน เงียบดีเนาะ ไอ้มี
แล้วค่อยมาค่อยขึ้นเนาะ
พี่น้อง เข้าไปแต่ละบ่อนก็คนละ 10,000 กีบเด้ แบบว่าเข้าเบิ่งข้างในเนาะ เสียค่าปี้หั้นนะ หัวละ 10,000 กีบ 10,000 กีบเนาะ 10,000 กีบค่ะ
ถือว่าคุ้มนะคะ
คุ้มค่ะ คุ้มจนบ่ได้ใส่เกิบอีแม่เอ้ยนี่ ใส่ผ้าใบมาแล้วมันลูกอาบน้ำ มันจะมันเปียกหั้นนะ
อ๋อ มีสะพานให้ย่าง แล้วก็มีสวนดอกไม้ค่ะ
วังเวียงยินดีต้อนรับพี่น้องจ้า
มีปลานี่
ฮะ ปลาหยัง
ปลาทอง
ปลานิล
นั่นปลาทองนะ นะ
ปลานิลพี่น้องจ้า คันได้ยินเสียงเพลงนี่จักเป็นหยังนะ ขามเด็กๆ เด็กๆ โลด โอ้ย ยอมอยู่
ปลาขาวก็มี
อุ้ย พุ้นน่ะ
สวนดอกไม้เนาะ เฮ้ย โซนสลิง
วังเวียง
เออ สลิงแบบนั้นน่ะ คล้ายๆ อยู่ในถ้ำ
ทีมงานเสียพี่น้องเข้ามาครับ ตอนนี้บ่ เขาบ่ให้อาบน้ำนะ อ๋อ นี่เขามีโหนสลิงบ่แม่นติโน่นนี่
มี แต่ว่ากลัวน้ำ
อ๋อ อาจสิเลิกกว่าตอนนั้น อันละสาวอะเนาะ ก็สิฮู้ไดโนเสาร์เนาะ
เออ บ่เดินบ่ได้สูง
ฮะ
โอ้ ไปขึ้น
น้ำตกพี่น้องเอ้ย
ไหลมาจากตกไหลลงมา ไปใส่เบิด
ไปใส่วะพวกนั้น พี่น้องจ้า แบบริมๆ น้ำแบบนี้เนาะ นั่งแบบว่าจิบๆ เบียร์ไปนำ ของ นั่นก็สิเป็นน้ำตกลงมาจากภูเนาะ วังเวียงเป้ย มาให้คุ้มเลยซุมเฮานี่
อ๋อ ภูแม่เบิ่งดิ
เมฆบ่นั่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องเมฆ เลี้ยวไปเฮาน่ะคิดว่ามืดฝน แท้จริงไม่ใช่ ก็อยากสิโหนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่กล้าลงเล่นดอกนี่ บ่มีแพ ไอ้ตัวน้อยโหนสลิงไป โอ้ เก่งเนาะ พ่อไปบัดนี้ ตะกี้ลูกไป ไอ้ยา มีโหนสลิง
เออ สูงเลยเนาะ เขา
แบบน้ำธรรมชาติเลยเนาะ
จะไปทางไหน จะไปกินอาหาร
น้ำเขียวเขียว สาวเราคิดฮอดน้องเท็นพี่น้องเอ้ย ตอนพาเด็กๆ ไปเที่ยวโคราชตอนนั้น ไปกับคุณครูพาไปเนาะ ตอนอยู่อนุบาล โคราชบ้านเฮา เฮาคิดว่าผักขะเม็ก แท้จริงไม่ใช่ ว้าโธ่ งามอีหลี ตอนนี้กำลังตามหาลูกทีมอยู่ ฝากเบิ่งฝากชมไปเด้อพี่น้อง โอ้ย โอเค โอเคค่ะ
อีจอย มึงนี่ลอยไวอีหลีเนาะว่ะ ชัวร์ กูจะขึ้นไปพิชิตอยู่ตูบตัวนั้น
เออเนาะ เด็ดได้ได้
มีสูงนะ
เออ บ่อนที่เฮาแบบว่า บ่อนที่เฮาคล้ายๆ ว่าเฮาปีนหั่นเด้
ทางสูงทางชัน บ่ได้ขึ้นง่ายอันนี้นะ ก็ย้อนไปปีนอันนั้น จังหวะปีนกูรวมไปเลยนี่
นี่พี่น้องเอ้ย เจ๊ดำ เอ็งละว่ายังนอนกึ่งดึง เอ็งละว่าแขะจ้ะ เดี๋ยวๆ ยาวๆ นั่น <laughs> นั่นเป็นค้อนยาวๆ นั่น จักค้อนอิหยัง
ไปๆๆ เมือปั่นผ้านะ อบแห้ง
ปั่นยังบ่ทันเล่นน้ำเข้ามา ซื้อเสียเงินเพิ่นออก
ไป ไปเล่นน้ำไปไป
ไปจ้ะ ไป มาแล้วต้องเล่น เล่นต้องฮู้ว่าแต่ละที่มันก็บ่ได้คือกันเนาะ
วังเวียง
เล่นนักฟุตบอลเลย
เฮ้ย มันเป็นปิ้งจับตัวบ่อน่ะดำๆ นะ
หา มาสร้างว่าแท้
<laughs> โอเค พี่น้องจ้ะ
มีปีกก็สิบ่ลงอีกแล้ว
โอ้ย จะแม่นงามเนาะ อยากย้ายเฮือนมาอยู่พี้เด้ เปิดหน้าต่างออกมาก็มันเจอภูเขาโลด แม่น สิไปขายนาซะได้เลย บ่มีหนนาสิขายพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เว้าเล่นเด้อจ้า น้ำแห้งก็สิเลิกบ่นี่นะ แฮ่งกะสิชัน แฮ่งกะสิสูงบ่เนาะค่ะ อาบน้ำอยู่เบิดมื้อซ้ำสิอืดพี่น้องเอ้ย
หมากมอนพี่น้อง ลูกมอนสามารถซิมได้ เขาเจ้าปลูก
อันนี้
ง่าย มีแต่สวนมอนเลย
เออ
แต่ว่ามันบ่แม่นยามมันเป็นหมากมันก็บ่หลาย แต่ยามเป็นหมากหลายนี่ดกเต็มต้นเลยเด้
ลูกมอนเด้นี่นะ
นี่เขาเจ้าปลูกเป็นแถวเลย
ไปเบิ่งเขาอาบน้ำอีกพี่น้องเอ้ย โพดโพ
ไปเล่นไม่ค่อยอีก
ข้างหน้า มีโหนสลิงนำ
ปาด หน้าผา
หน้าผาโพดโพ
มีไก่ดำ
มีไก่ดำด้วย พี่น้องจ้า สิสั่งเมนู เพราะว่าร้านอาหารปิดว่าซั่น เบิ่ง มันมีร้านเดียวนี่บ่ขายนะ
อย่ากินผู้เดียว แบ่งกันกิน
เจ๊ดำ
หืม
นี่ ดูด้วย อีกอันหนึ่งเจ๊ดำ ก็แบ่ง
อยู่นี่ค่ะ
นี่กัน นี่เจ๊ในบ่วง
อันยังเฮ้ย
อีก
สาขาที่เอื้อย
ใส่สามมากินในถุงมันหั่นแล้ว
อยู่กระเป๋ามึงหนู พี่น้องเอ้ย นี่นะเมนูเพิ่นกะ ประเภทตำ ตำบักหุ่ง ตำถั่ว ตำข้าวปุ้น ตำข้าวเปียก ตำหมี่ขาว ตำมะหมี่ไวๆ เครื่องดื่ม ซัมเมอร์บี ขวดละ 20,000 พุ้น
ตักประมาณนั้นจ้ะเนาะ ตักประมาณนั้นเนาะ
ต้มยำ แต่ว่าจะสั่งเมนูไปแล้ว แม่ค้าบอกว่าปิดค่ะ แต่ว่าลูกค้าก็ยังอยู่เต็มอยู่เด้อ หิวข้าวแล้วนี่ ใส่ทีมงานเฮาสิลงกันเล่นน้ำเนาะ แต่น้ำใสแฮงอีหลี ผัวสาวเอื้อยหิวข้าวแฮงพี่น้องเอ้ย บ่ว่าแต่หิว บ่ว่าแต่ผัวสาวเอื้อย เฮาก็หิวคือกัน คนบ่ค่อยหลายคือกัน อันนี้ที่ที่สามที่เฮามาเนาะมื้อนี้นะ
สี่
สี่บ่
เจ๊ดำ มีแต่มีกับข้าวเนาะ เดี๋ยวอันกินห้องท้องไปก่อน ไปบุยไปลงกับข่อย ข่อยสิกล้าลงติ
เดี๋ยวกินข้าวแล้ว
เท่าใดเสื้อใหม่น่ะ 10,000 นะ
10,000 สวัสดีพี่น้อง ต้องเซฟเจ้าของ มันเลิกได้แต่ละหม่องนะมัน
แล้ว 4 โมงครึ่งแล้วเขาปิด เอาแม่ครัวไป โตร้านอาหารเลยว่า
อันนี้มันดึกเนาะ
มันเป็นอะไร
แต่สั่งเครื่องดื่มได้ แต่อาหารน่ะแม่ครัวเขาไปแล้ว เขาฟ้าวไปเปิดร้านอาหารเลย
ฟังแล้วก็ดึงมาจังซี่นะ
เป็นสาขาเดียวกันเลย
เครื่องดื่มมันคือเก่าแล้ว บ่หิวข้าว อ่ะ บ่มีสิลงลุยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องกินมันหรอกข้าวมันนี่
บ่มีหมู่ลง ข้อยก็ย้าน
เดี๋ยวแป๊บนึง
อู้ ไปแม่มัน ไปกับบ่าวเนาะ
นี่คนน้อยๆยังลง
นี่น่ะลงแล้วนะ
นี่เขาเจ้าขึ้นนั่นนี่แล้ว อันดึงอันนั้นมา ดึงสลิงมาเฮ้ย เอาเสื้อดึงสลิงมา ต้องกับโหนไป นี่ ก็มีคนดูแลอยู่เนาะ
กินแม่นางข้าวนะ
อยากตำ เขาบ่หมดตำ บ่ทางเมียน
ถ้ามีคนตำแสนสะคอนไปตำเองนะนี่ หรือว่าอีจอยก็ได้นะ แท้จริงเมนูก็เป็นตาแซ่บอยู่แล้วเนาะ
อีจอยมาเลยบ่มีฝีมือดอกเฮ้ย
มันเบิด โอ้ย บ่ต้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปก็บ่ได้กิน เก็บเมนูซะ โอ้ เบิ่งทีมงานเฮา นี่ให้อ้ายกับลูกเพิ่นเนี่ยขึ้นให้เบิ่ง นั่น ยัง นี่สองพ่อลูกเพิ่นน่ะเก่งเด้ ตัวน้อย อี เอ้า แต่ว่าเอาส่ำนี้อย่าไปถือก้อนหินเนาะ ปิ้ว จ้ำ บ่าวมีสะโหนสลิงพี่น้องจ้ะ เอ็งย่านโตไปฮอดอันแค่เคิ่งกลางนี่เฮ้ยเอ้ย สะคอน
อย่าลืมเลี้ยวขึ้นหลัง
ไปเฮ้ย
มันแบบว่ามันเลิกแฮงบ่กล้า มันเฮาโดด เฮาย่านชูชีพเฮาขึ้นหลุดโตเฮา
บ่หลุด ไปเอ้ย
ขนาดนั้นก็ยังบ่กล้าลอยไปแม่
พุ้นน่ะสาวจ่อยพุ้น กะโดด กะโดด อีจ่อย หมอนี่เฮากะสิได้ลาแล้วพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี